สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากกินข้าวแล้วครับ มาทานยาให้ต่อครับผม ทานยาครับผม ยังไม่หายแล้วก็ต้องทานยาก่อน <coughs> 2 เม็ด หมดแล้ว ยาพาราก็เบิด อันนี้ก็หมดพอดี เกลี้ยงเลยนี่พี่น้อง โอ้ บ่หมด ยังอีกเม็ดหนึ่ง กินอีกรอบเที่ยง 3 เม็ดพี่น้อง เม็ดที่สี่ เบิดแผงนี้สิหายพอดีแล้วพี่น้อง หายบ่หายก็สิพอซื้อยาทิฟฟี่มากินเอาแล้วบัด ยาก็แพงแพงเลยยา หมด 5 เม็ดเหมือนเดิม กินทีเดียวเลยพี่น้อง กินน้ำตามหลายๆ พี่น้อง ตัวยาจะได้ละลายเร็วๆ ตามความคิดเจ้าของเนาะ สู้ๆ กันไปพี่น้อง มีคลิปหยังก็ลงไปล่ะพี่น้อง สร้างคอนเทนต์ หาคอนเทนต์ใหม่ๆ ลงไป เดี๋ยวสิได้เงินเขา สู้ๆ กันไปพี่น้อง คอมเมนต์กันไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์กัน บ่ค่อยมีคนไลฟ์สดเนาะ บ่ค่อยเห็นไลฟ์สดโดนแล้วพี่น้อง บ่ค่อยเห็นไลฟ์สดกัน ว่าจะลงไลฟ์สด มีผู้เข้ามาเบิ่งบ่น้อ ว่าซั่น เฮ็ดไลฟ์หยังเนาะ บ่ทันได้มีแนวไลฟ์อยู่พี่น้อง มีแนวไลฟ์เดี๋ยวจะไลฟ์สดอยู่พี่น้อง บ่ได้ไลฟ์สดมาโดนแล้ว ขึ้นไลฟ์สดเบิ่งจักเทื่ออยู่พี่น้อง มีหมู่ คิดพ้อคำเว้ายาก จั่งใดเนาะ คลิปนี้ก็ฝากกับเพียงส่ำนี้นะครับผม กินยาแล้วก็รอลูกค้าแล้วครับพี่น้อง ลูกค้าบ่มีก็สินอนเล่นพักผ่อนไปนำเนาะพี่น้อง เอา เข้าไปเยี่ยมบ้านเพื่อนกันพี่น้องบัด ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม